สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ่อแหนแดงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมก็ มาขยายไม่ใช่ขยายมา เก็บแหนแดงนะครับ ซึ่งมันแน่นบ่อนะครับ แน่นบ่อมากนะครับ นี่ในบ่อก็เลี้ยงปลาดุกด้วยนะครับ พอเขาแน่นแล้วเดี๋ยวปลาเขาจะขึ้นมา หายใจลำบากนะครับ ก็เลยแบ่งนะครับเนี่ยครับ ให้ดูนะครับเมื่อวานยังแน่นอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งเพื่อ จะเอาไปใส่ต้นทุเรียนนะครับ ลองดูนะครับ ไปใส่ต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ตรงนู้นนะครับ เพราะว่า อันนี้ได้ เก็บมาประมาณนี้นะครับ ค่อยๆใส่ไปนะครับ ค่อยๆใส่ทีละต้นสองต้นนะครับผม นะครับก็อยู่ในขั้นทดลองนะครับว่าถ้าใส่ไปแล้วจะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า คิดแค่ว่า เป็นปุ๋ย พืชสดนะครับ เอาไปใส่ให้เขา นะครับ อาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะโตหรืออะไรมากมายนะครับ ลองดูนะครับเผื่อจะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ สะสมในดินนะครับ เพราะว่า ดินแถวนี้นะครับ ดินที่สวนนะครับ มันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ตอนขูดนี่แข็งมากเลยนะครับ ก็เลย คิดว่าถ้าเอาพวก ซากพืชอะไรพวกนี้อย่างแหนแดงอย่างนี้นะครับ ไปใส่นะครับ เขาน่าจะทำให้ดิน มันร่วนมันไอ้นี่ขึ้นนะครับ เผื่อเวลาที่เขาย่อยสลายนะครับแหนแดงย่อยสลายนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่นะครับ ใส่โคนต้นทุเรียนนะครับ เพิ่งจะปลูกได้เมื่อวานนะครับ เผื่อ ทุเรียนจะโตนะครับ อันนี้ก็จะไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี่ครับ ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมว่าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเต็มอีกนะครับ ก็เต็มบ่ออีกนะครับผม ปลาก็ปล่อยไม่เยอะนะครับ ปล่อยประมาณอยู่ในบ่อนี้ก็น่าจะประมาณสัก100 ตัวนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาต เอาแหนแดงนะครับ ไปใส่โคนทุเรียนก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ